เมืองงามสามวัฒนธรรม ศูนย์ฮาลาลเลิศล้ำ ชนน้อมนำศรัทธา ถิ่นธรรมชาติงามตา ปัตตานีสันติสุขแดนใต้ นี่คือคำขวัญประจำจังหวัดปัตตานี จังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ และมีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย แต่วันนี้เราจะนำทุกคนไปเที่ยวแบบ One Day Trip in ปัตตานีกันค่ะ
รักปัตตานี
วัดช้างให้คือที่แรกที่เราจะพาทุกคนมา โดยวัดช้างให้เป็นวัดเก่าแก่สร้างมานานแล้วกว่า 300 ปี เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนของคนในพื้นที่และนอกพื้นที่ ถือว่าเป็นวัดต้นตำรับของหลวงปู่ทวด เพราะท่านเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกของวัด และอัฐิของท่านบรรจุไว้ณวัดแห่งนี้ ที่นี่จึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญทางศาสนา อีกทั้งยังมีนักท่องเที่ยวเดินทางมากราบสักการะหลวงปู่ทวดอย่างไม่ขาดสาย วันนี้ดิมก็ถือโอกาสมากราบสักการะท่าน เพื่อเป็นสิริมงคลและขอให้มีความสุขในการมาเที่ยวครั้งนี้
รักที่นี่ รักปัตตานี รักปัตตานี
และดิมยังมีโอกาสปิดทองรูปของท่าน เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตของดิมเอง เมื่อออกมาจากวิหารแล้ว ดิมเองได้ไปลอดใต้ท้องช้างอีกด้วย เพื่อความสบายใจของตนเอง ไม่ทันใดก็โชคดีแล้ว เมื่อมีรถไฟผ่านมาหน้าวัด ดีนะที่ยังถ่ายทันได้เวลาเข้ามายังในเมือง โดยดีมจะพาทุกคนมาที่ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว สถานที่ที่ผู้คนเชื้อสายจีนจะเคารพนับถือกัน สถานที่นี้เป็นศาลเจ้าเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดปัตตานีมาตั้งแต่โบราณ ตั้งอยู่ที่ถนนอานอรู อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี เดิมศาลเจ้านี้มีชื่อเรียกว่าศาลเจ้าซูกง ตามหลักฐานที่จารึกอยู่ในศาลเจ้า ตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2117 ในรัชสมัยของสมเด็จพระมหาธรรมราชาแห่งกรุงศรีอยุธยา แม้ศาลเจ้านี้จะตั้งมาเก่าแก่นับได้หลายศตวรรษ แต่ด้วยบุญญาภินิหารของเจ้าแม่ลิมกอเหนี่ยว ศาลเจ้านี้จึงมีความเจริญรุ่งเรืองและเป็นที่ศรัทธาของสาธุชนเสมอมา ดีมเองก็ได้มีโอกาสกราบไหว้ท่าน เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเอง หากมองในมุมของศิลปะ สถานที่แห่งนี้มีความสวยงาม หากใครมาเที่ยวในตัวเมืองแล้ว ดีมก็อยากจะแนะนำทุกคนมาที่แห่งนี้ หากไม่ได้มากราบไหว้ท่าน ก็สามารถมาถ่ายรูปเล่นๆก็ได้ และที่ต่อไปที่ดิมจะพาทุกคนมา นั่นก็คือมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี สถานที่แห่งนี้ถูกขนานนามว่าเป็นมัสยิดที่สวยที่สุดในประเทศไทย แถมยังตั้งอยู่ไม่ไกลมากจากศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีก่อสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2497 ใช้เวลาดำเนินการสร้างประมาณ 9 ปี โดยใช้พื้นที่บริเวณริมถนนหลวง สายปัตตานียะลา ย่านตำบลอาเนาะรู มัสยิดมียอดโดมสีเขียวขนาดใหญ่ และโดมขนาดเล็กลงไป ล้อมรอบทั้ง 4 ด้าน อีกทั้งด้านข้างมีหออาซาน2หอ และมีสระน้ำตั้งอยู่ด้านหน้าของมัสยิด ที่สะท้อนแสงเงาของมัสยิดได้อย่างงดงาม ทั้งยังเป็นศาสนสถานศูนย์รวมจิตใจของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามในภาคใต้ ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งอีกด้วยค่ะ หากเข้ามาข้างใน เราก็จะเห็นสถาปัตยกรรมที่มีความสวยงาม มีความร่มเย็น หากใครที่มาเที่ยวปัตตานีก็อยากให้มากันนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าคุ้มค่าแน่นอน นี่ทุกคน ดิมอยากนำเสนอสิ่งนี้มาก นั่นก็คือ กือโป๊ะ หรือที่หลายๆคนอาจจะรู้จักอีกชื่อ ก็คือสามารอเดงนั่นเองค่ะ กือโป๊ะ เป็นเมนูของว่างหรือของกินเล่นที่นิยมทานกันในภาคใต้ เป็นของดีที่มีชื่อเสียงของจังหวัดอีกด้วยค่ะ เมื่อกินกันเสร็จแล้ว สถานที่ต่อไปที่ดิมจะพาไปก็คือ มัสยิดกรือเซะ มัสยิดกรือเซะเป็นมัสยิดเก่าแก่ในจังหวัดปัตตานี สันนิษฐานได้ว่าเป็นศาสนสถานที่สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 22 ร่วมสมัยกรุงศรีอยุธยา มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า มัสยิดปิตูกลือบัน ชื่อนี้เรียกตามรูปทรงของประตูมัสยิด ซึ่งมีลักษณะเป็นวงโค้งแหลม แบบกอธิกของชาวยุโรป และแบบสถาปัตยกรรมของชาวตะวันออกกลาง สถานที่ต่อไปที่ดีมอยากจะพาทุกคนไปเที่ยว นั่นก็คือ หาดตะโละสามีแล หาดนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองปัตตานีประมาณ 18 กิโลเมตร ทางขึ้นหาดตามทางหลวงหมายเลข 42 ปัตตานีนราธิวาส เลี้ยวซ้ายที่อำเภอยะหริ่ง ข้ามคลองยามู ผ่านพื้นที่ป่าและหมู่บ้านต่างๆ ทะเลที่นี่คือน้ำใสมาก เหมาะกับการพาครอบครัวมาสุดๆ อีกทั้งยังมีรีสอร์ทให้เลือกพักอีกเพียบเลยค่ะ แถมยังได้มาเจอกับเด็กเล่นน้ำ ตกปลากัน แน่ รีบโชว์ผลงานกันเลยนะน้องๆ ที่นี่ถ่ายรูปออกมาก็สวยมากๆเลยค่ะ อยู่หาดตะโลซามิแลเพลินไปหน่อย ได้เวลาที่จะกลับเข้าเมืองแล้ว สถานที่ต่อไปที่ดิมจะพาไปก็คือบลูเลค ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ หรือเรียกว่ามอ.ปัตตานี เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการออกกำลังกาย มาดูพระอาทิตย์ตก พาสัตว์เลี้ยงสุดน่ารักมาเล่น พาครอบครัวหรือเพื่อนๆมานั่งชิลๆ รับลมยามเย็น บอกเลยว่าผู้คนที่นี่น่ารักมากๆ อัธยาศัยดี ยิ้มให้กันตลอดเวลา แถมเวลาพระอาทิตย์ตก บรรยากาศก็ดีและสวยมากๆเลยค่ะ
รักปัตตานี
และที่สุดท้ายที่ดิมจะพามา นั่นก็คือร้านโกนมสด เอาจริงๆร้านน้ำชาหรือร้านนั่งเล่นที่นี่มีเยอะมาก เยอะจนดิมเลือกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ไหนๆก็มาแล้ว ดิมขอพาทุกคนมาร้านนี้เลยละกัน ของกินร้านนี้อร่อยมาก ลูกค้าก็เยอะพอสมควร และดิมก็ได้พูดคุยและยืนดูพนักงานเขาปิ้งขนมปังกัน บอกเลยว่าพี่เขาใจดีสุดๆ และก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ One Day Trip in ปัตตานี บอกเลยว่าปัตตานีไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิด ผู้คนที่นี่อัธยาศัยดีมากๆ แนะนำเลยค่ะ ว่าต้องมาเที่ยวปัตตานีสักครั้งให้ได้ สำหรับวันนี้ดิมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ปัตตานี รักปัตตานี